พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงมีพระราชประสงค์ให้ราษฎรได้ใช้สิทธิในการปกครองตนเองโดยมีกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นหัวหน้าราษฎรในหมู่บ้านของตนจึงได้พระราชทานกำเนิดกำนันผู้ใหญ่บ้านขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2435 นับจนถึงปัจจุบันเพื่อที่จะช่วยในการช่วยประสานงานกับภาครัฐในการแก้ปัญหาความเดือดร้อนเมื่อเกิดภัยพิบัติในชุมชนและดูแลความสงบเรียบร้อยในท้องถิ่นนั้นเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติแก่สถาบันกำนันผู้ใหญ่บ้านได้เห็นและปรากฏผลงานเชิงประจักษ์อย่างเด่นชัดต่อสาธารณชนอำเภอหนองบัวแดงโดยการนำของท่านสาครเถินมงคลนายอำเภอหนองบัวแดงจึงขอเสนอบุคคลซึ่งเป็นที่ยอมรับของสังคมมีผลงานเชิงประจักษ์และสามารถเป็นแบบอย่างได้อำเภอหนองบัวแดงขอเสนอนายพงศักดิ์ยิ้มเสงี่ยมกำนันตำบลหนองแวงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิเพื่อพิจารณาคัดเลือกเป็นกำนันยอดเยี่ยมเข้ารับรางวัลประจำปีพุทธศักราช 2564 ของกระทรวงมหาดไทยโดยขอเรียงลำดับผลงานดังต่อไปนี้นายพงศักดิ์ยิ้มเสงี่ยมเกิดเมื่อวันที่ 14 มกราคม พุทธศักราช 2512 อายุ 51 ปี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งกำนันตำบลหนองแวงหมู่ที่ 19 ตำบลหนองแวง อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ นายพงศักดิ์ยิ้มเสงี่ยมในฐานะเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งถือเป็นตัวแทนของกระทรวงมหาดไทยและเป็นผู้นำของตำบลหมู่บ้านซึ่งมีบทบาทสำคัญในการเป็นผู้ประสานประชาชนในพื้นที่ให้ก่อเกิดความรักความสามัคคีเป็นผู้นำที่จะคอยเชื่อมโยงสอดส่องเพื่อสร้างให้เกิดความเป็นเอกภาพขึ้นในพื้นที่ตำบลหมู่บ้านนำและแปลงนโยบายของรัฐกระทรวงทบวงกรมไปปฏิบัติบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชนทั้งนี้ต้องสอดคล้องกับความต้องการของพี่น้องประชาชนบนพื้นฐานตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ดังการอุทิศกำลังกายกำลังใจตลอดจนความรู้ความสามารถในการอำนวยประโยชน์และแก้ไขความเดือดร้อนให้แก่พี่น้องประชาชนประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีและอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องอีกทั้งเป็นคนที่มีเหตุและผลจริงจังกับการทำงานยืดหยุ่นตามสถานการณ์อดทนต่อการแก้ปัญหาเสียสละส่งผลให้เกิดการเป็นบุคคลที่มีภาวะผู้นำและมองการไกลโดยแสวงหาความรู้รอบด้านมาประกอบการทำงานเพื่อให้เกิดทักษะในการปฏิบัติงานสู่ผลสำฤทธิ์มุ่งสู่ความเป็นรูปธรรมขจัดปัญหาความขัดแย้งอย่างสิ้นเชิงส่งผลให้พี่น้องประชาชนชาวตำบลหนองแวงดำรงชีวิตและประกอบสัมมาอาชีพอย่างผาสุกเรื่อยมา ด้านการปกครองในระดับหมู่บ้านซึ่งถือเป็นรากฐานที่สำคัญกำนันผู้ใหญ่บ้านจึงมีความจำเป็นและสำคัญในการดูแลบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่พี่น้องประชาชนในระดับตำบลและหมู่บ้านซึ่งถือเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศภารกิจที่สำคัญประการหนึ่งของฝ่ายปกครองคือภารกิจเกี่ยวกับการรักษาความสงบเรียบร้อยเพื่อให้ประชาชนมีความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของตนเพื่อให้เกิดความสงบสุขในสังคมอย่างยั่งยืนนายพงศักดิ์ยิ้มเสงี่ยมกำนันตำบลหนองแวงนับว่าเป็นบุคคลที่มีความสำคัญในการทำหน้าที่ช่วยเหลือนายอำเภอดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัยให้แก่ราษฎรซึ่งกลไกของคณะกรรมการหมู่บ้านผู้ดำเนินงานมีส่วนสำคัญที่จะร่วมทำงานกับกำนันและผู้ใหญ่บ้านโดยกำนันพงศักดิ์ยิ้มเสงี่ยมได้เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นโดยอาศัยการอบรมชี้แจงให้ราษฎรมีความรู้ความเข้าใจในข้อราชการกฎหมายหรือระเบียบแบบแผนของทางราชการเพื่อให้ความช่วยเหลือในกิจการสาธารณประโยชน์และบำบัดปัดป้องภยันตรายสาธารณะอันมีมาโดยเหตุฉุกเฉินจึงมีการประสานด้วยระบบการประชาสัมพันธ์พร้อมทั้งนำเทคโนโลยีที่เหมาะสมมาบูรณาการการทำงานอย่างหลากหลายเช่นหอกระจายข่าวระบบโซเชียลมีเดียเป็นต้นอีกทั้งยังประสานเรียกราษฎรมาประชุมตามความเหมาะสมในแต่ภารกิจส่งผลให้ระบบการบริหารจัดการงานสารบัญข้อราชการระเบียบข้อกฎหมายการประชาสัมพันธ์เกิดประสิทธิผลและประสิทธิภาพอย่างเห็นได้ชัด ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์เนื่องจากกลไกการบริหารจัดการโดยคณะกรรมการหมู่บ้านและชุมชนอย่างเป็นระบบเฝ้าระวังตรวจสอบประชุมชี้แจงอย่างต่อเนื่องตามคำสั่งการส่งสื่อและสารการรายงานอย่างต่อเนื่องด้านระบบคุ้มครองดูแลทรัพย์สินอันเป็นสาธารณประโยชน์ของหมู่บ้านตำบลหนองแวงได้ร่วมประชุมวางแผนการพัฒนาและบูรณปฏิสังขรณ์ตามความเหมาะสมสามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันได้ด้วยพลังศรัทธาซึ่งกระผมได้กระทำเป็นแบบอย่างเรื่อยมาด้านระบบแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของหมู่บ้านได้ดำเนินการประสานงานสนับสนุนและส่งเสริมร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวงและภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนจัดให้มีอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนทุกหมู่บ้านจัดตั้งเครือข่ายการข่าวในการป้องกันเหตุร้ายจัดตั้งชุดรักษาความปลอดภัยระดับหมู่บ้านทั้งนี้เพื่อการเตรียมความพร้อมในการปราบปรามช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างทันท่วงที ด้านแผนพัฒนาหมู่บ้านโดยมีคณะกรรมการหมู่บ้านเป็นผู้บูรณาการจัดทำร่วมกับประชาชนและทุกภาคส่วนเพื่อให้ได้มาซึ่งแผนพัฒนาหมู่บ้านที่มีความสมบูรณ์และครอบคลุมทุกมิติ ด้านการส่งเสริมเศรษฐกิจด้านเศรษฐกิจของตำบลหนองแวงเป็นหัวใจสำคัญที่จะต้องให้ความเอาใจใส่เป็นอย่างยิ่งซึ่งโดยอาชีพหลักคือการเกษตรกรรมและน้ำเป็นปัจจัยสำคัญที่จะส่งผลผลักดันให้เกิดกระบวนการผลิตอย่างสมบูรณ์ตำบลหนองแวงประสบปัญหาภัยแล้งมาโดยตลอดอย่างต่อเนื่องจึงส่งเสริมสนับสนุนผลักดันเรื่องการบริหารจัดการน้ำเป็นหลักจึงเป็นเหตุแห่งการจัดเวทีประชาคมซึ่งประกอบด้วยผู้นำชุมชนและราษฎรเพื่อการปรึกษาหารือกำหนดแนวทางในการแก้ไขปัญหาจึงมีมติการก่อสร้างฝายชะลอน้ำแบบดั้งเดิมโดยใช้วัสดุในพื้นที่ผลตอบรับการกักเก็บน้ำยังไม่เพียงพอต่อการบริหารจัดการน้ำจึงได้ประสานงานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการส่งเสริมและสนับสนุนการก่อสร้างฝายชะลอน้ำให้มีรูปแบบที่คงทนถาวรตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างต่อเนื่องเรื่อยมาจึงเป็นที่มาของคำว่าหนองแวงโมเดล ด้านสังคมสิ่งแวดล้อมและสาธารณสุขได้มีส่วนร่วมส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมประเพณีอันดีงามของคนไทยเช่นกิจกรรมผู้สูงอายุกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนสร้างขวัญกำลังใจโดยมีส่วนร่วมในการดูแลผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสในการออกเยี่ยมและเสริมสร้างขวัญกำลังใจอย่างสม่ำเสมอสนับสนุนส่งเสริมกิจกรรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมการบริหารจัดการการคัดแยกขยะส่งเสริมสนับสนุนส่งเสริมสนับสนุนร่วมการบริหารจัดการโดยเสนอแนวทางในการพัฒนาหมู่บ้านด้านสุขลักษณะชุมชนน่าเยี่ยมชมน่ามองร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในเขตพื้นที่บริการเฝ้าระวังติดตามค้นหาบุคคลที่เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมเพื่อแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการตรวจสอบตามลำดับขั้นตอนอย่างสม่ำเสมอด้านการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมร่วมส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาสำหรับเด็กและเยาวชนโดยมีส่วนร่วมในการจัดการแข่งขันกีฬาภายในของกลุ่มโรงเรียนกิจกรรมวันเด็กกิจกรรมด้านศาสนากิจกรรมอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีบุญกระทูบวันออกพรรษาอีกทั้งยังส่งเสริมประสานงานเพื่อการอนุรักษ์สืบสานภูมิปัญญาส่งเสริมสนับสนุนการอนุรักษ์โบราณสถานโบราณวัตถุอย่างต่อเนื่องเรื่อยมา ด้านการปฏิบัติตามนโยบายที่สำคัญของรัฐบาลกระทรวงมหาดไทยและกรมการปกครองการดำเนินงานตามโครงการจิตอาสาพระราชทานร่วมเป็นแกนหลักในการจัดกิจกรรมก่อให้เกิดกิจกรรมร่วมพลังจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจอย่างต่อเนื่องประสานภาคีเครือข่ายในการแก้ปัญหาการกำจัดวัชพืชในแหล่งน้ำสาธารณะเพื่อการอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรตามนโยบายเมืองสวยน้ำใส การรณรงค์การไม่จุดไฟเผาหญ้าหลังฤดูการเก็บเกี่ยวให้ได้รับทราบอย่างทั่วถึง การดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาทางสังคม การค้ามนุษย์ แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย อาชญากรรมในพื้นที่ผู้มีอิทธิพล การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยใช้กระบวนการคณะกรรมการหมู่บ้านเป็นทีมที่จะช่วยกันสอดส่องดูแลเมื่อเกิดปัญหาจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรายงานให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องประสานงานกระบวนการทำงานอย่างเต็มความสามารถ ผลการปฏิบัติงานตามนโยบายของจังหวัดอำเภอดำเนินการประสานงานในการพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่โครงการหนองแวงโมเดลอย่างต่อเนื่องเพื่อพัฒนาและการบริหารแหล่งน้ำอย่างยั่งยืน ปฏิบัติตามนโยบายของอำเภอหนองบัวแดง โดยการดำเนินการรณรงค์ในการรักษาป่า เช่น การกั้นพื้นที่ป่าเขตตำบลหนองแวง ซึ่งปัจจุบันจะมีการล้อมรั้วแนวป่าเพื่อป้องกันการบุกรุกของประชาชนรอบๆพื้นที่ผลการปฏิบัติงานตามอำนาจหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้าน การปฏิบัติหน้าที่ในฐานะเป็นผู้ช่วยเหลือนายอำเภอ รักษาความสงบเรียบร้อย การอำนวยความเป็นธรรม และการอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติหน้าที่ของส่วนราชการหน่วยงานของรัฐ หรือหน่วยงานอื่นๆในพื้นที่ตามอำนาจหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้านตามมาตรา 34 พรบรักษาปกครองท้องที่พุทธศักราช 2457 ด้านการช่วยเหลือกิจการสาธารณประโยชน์ดำเนินการเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการในการตั้งจุดตรวจจุดบริการประชาชนตามเทศกาลรวมถึงเป็นหัวหน้าชุดตำบลในพื้นที่ดำเนินการรับรองบุคคลเกี่ยวกับงานทะเบียนและการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในการขอรับสวัสดิการภาครัฐอื่นๆเป็นต้นการรายงานการพบกลุ่มเสี่ยงโควิด -19 ผู้เดินทางจากจังหวัดพื้นที่สีแดงและปฏิบัติภารกิจตามระเบียบกฎหมายข้อสั่งการประกอบด้วยโครงการนั่งสบายคลายทุกข์การแจ้งเบาะแสบ่อนการพนันในพื้นที่จนนำไปสู่การจับกุมการแจ้งเบาะแสยาเสพติดการประสานให้มีการซ่อมแซมถนนสายหนองบัวแดงบ้านหล่นในความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิการรณรงค์การกำจัดลูกน้ำยุงลายเพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออกโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบการแก้ไขปัญหาภัยแล้งการสำรวจข้อมูลต่างๆของเกษตรกรเพื่อให้ความช่วยเหลือตามมาตรการและนโยบายของภาครัฐการสำรวจบุคคลเข้าออกหมู่บ้านตำบลตามมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาโรคโควิด -19 เป็นต้น ผลงานดีเด่นเป็นพิเศษการบริหารจัดการพื้นที่ตามแนวทางหนองแวงโมเดล เนื่องจากเมื่อปีพุทธศักราช 2557 ถึง 2558 ในพื้นที่ตำบลหนองแวงเกิดปัญหาภัยแล้งอย่างรุนแรงและต่อเนื่องทำให้ราษฎรในตำบลหนองแวงประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำนายพงศักดิ์ยิ้มเสงี่ยมกำนันตำบลหนองแวงได้รับทราบความเดือดร้อนของราษฎรจึงได้จัดให้มีการประชุมประชาคมโดยมีผู้นำและราษฎรในตำบลหนองแวงเพื่อปรึกษาหารือและกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาโดยที่ประชุมได้มีมติให้มีการก่อสร้างฝายชะลอน้ำในลำน้ำชีเพื่อกักเก็บน้ำไว้นายพงศักดิ์ยิ้มเสงี่ยมกำนันตำบลหนองแวงได้เป็นผู้นำในการก่อสร้างฝายชะลอน้ำแบบดั้งเดิมโดยใช้ไม้ไผ่หินดินและวัสดุในพื้นที่เป็นฝายชะลอน้ำชั่วคราวแต่เมื่อถึงฤดูฝนในลำน้ำชีมีปริมาณน้ำมากพัดอย่างรุนแรงทำให้ฝายชะลอน้ำดังกล่าวไม่อาจต้านทานกระแสน้ำได้และเกิดการพังทลายต้องทำการซ่อมแซมทุกปีจึงได้ประสานงานกับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวงและการบูรณาการกับหน่วยงานราชการทุกภาคส่วนโดยสรุปสำนักงานชลประทานจังหวัดขอนแก่นได้ช่วยเหลือในการวางแผนการแก้ไขปัญหาภัยแล้งของตำบลหนองแวงในครั้งนั้นได้กำหนดให้มีการก่อสร้างฝายชะลอน้ำให้มีรูปแบบที่คงทนถาวรและประหยัดงบประมาณโดยได้ใช้แรงงานราษฎรได้ดำเนินการก่อสร้างฝายชะลอน้ำกั้นลำน้ำชีบริเวณพื้นที่หมู่บ้านสนามชัยหมู่ที่ 17 ตำบลหนองแวงเพื่อเป็นการพัฒนาและเพิ่มพื้นที่ในการกักเก็บน้ำต้นทุนสำหรับการอุปโภคบริโภคและการเกษตรกรรมการเพาะปลูกให้กับราษฎรซึ่งถือเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาการใช้ประโยชน์จากพลังความคิดความสามัคคีและการมีส่วนร่วมเกิดผลงานดีเด่นด้านการเป็นผู้นำในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของราษฎรอันเป็นผลมาจากปัญหาภัยแล้งตามแนวพระราชดำริร่วมคืนความชุ่มชื่นสู่ผืนแผ่นดินแม่บรรเทาปัญหาภัยแล้งด้วยการเดินตามรอยพระบาทจอมปราชญ์แห่งน้ำเป็นการก่อสร้างฝายชะลอน้ำที่มีเอกลักษณ์เป็นของตนเองตามที่ได้รู้จักในนามหนองแวงโมเดลซึ่งหมายถึงการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นรูปแบบเอกลักษณ์เฉพาะตัวของตำบล การดำเนินการขับเคลื่อนโครงการอ่างเก็บน้ำลำสะพุงอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลหนองแวงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิ ตำบลหนองแวงมีพื้นที่จำนวน 213,750 ไร่ มีลำน้ำชีและลำน้ำสะพุงไหลผ่านตลอดปีความยาวประมาณ 30 กิโลเมตรแม้ว่าตำบลหนองแวงจะมีลำน้ำชีและลำสะพุงไหลผ่านตลอดปีแต่ในฤดูแล้งกลับขาดแคลนไม่มีน้ำใช้สำหรับการอุปโภคบริโภคและน้ำเพื่อการเกษตรอย่างเพียงพอน้ำในลำน้ำชีและลำสะพุงถูกปล่อยให้ไหลทิ้งไปอย่างเปล่าประโยชน์ไม่ได้ถูกนำมาใช้อย่างเต็มศักยภาพพระราชดำรัสของรัชกาลที่ 9 เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2536 ความตอนหนึ่งว่าควรพิจารณาวางโครงการและก่อสร้างอ่างเก็บน้ำลำสะพุงที่บริเวณหน่วยพิทักษ์ป่าสะพุงเหนืออำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิเพื่อสนองพระราชดำริและแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำกรมชลประทานได้ทำการสำรวจศึกษาข้อมูลด้านอุทกศาสตร์และสภาพภูมิประเทศช่วงปีพุทธศักราช 2538 แต่ยังมีกระแสการต่อต้านคัดค้านจากองค์กรต่างๆเป็นจำนวนมากกระนั้นชาวตำบลหนองแวงและตำบลอื่นๆในอำเภอหนองบัวแดงยังยืนหยัดต่อสู้เรียกร้องการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำลำสะพุงอย่างต่อเนื่องยาวนานในปีพุทธศักราช 2536 ราษฎรชาวอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิได้ยื่นหนังสือถวายฎีกาเกี่ยวกับการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำลำสะพุงอีกครั้งเมื่อวันที่ 26 เมษายน พุทธศักราช 2539 นายบรรหารศิลปอาชานายกรัฐมนตรีได้เดินทางเข้าพื้นที่เพื่อตรวจสอบปัญหาและความต้องการของชาวอำเภอหนองบัวแดงซึ่งได้ข้อสรุปข้อสั่งการสำคัญให้กรมชลประทานเร่งรัดดำเนินการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำลำสะพุงในปีพุทธศักราช 2540 แต่ก็ยังประสบปัญหาในการดำเนินการนับเป็นเวลายาวนานที่ชาวอำเภอหนองแวงอำเภอหนองบัวแดงรอคอยความหวังและเมื่อปีพุทธศักราช 2561 ได้มีการดำเนินการจัดทำหนังสือกราบเรียนไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเพื่อการลงพื้นที่เพื่อขอความอนุเคราะห์ในการทำงานสนองพระราชดำริรัชกาลที่ 9 ในการสนับสนุนการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำลำสะพุงอีกครั้งประกอบกับนายพงศักดิ์ยิ้มเสงี่ยมกำนันตำบลหนองแวงได้มีการจัดประชุมประชาคมผู้นำท้องที่เพื่อปรึกษาหารือแนวทางการดำเนินงานและรับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะปัญหาอุปสรรคต่างๆและเป็นแกนนำในการรวบรวมรายชื่อประชาชนชาวตำบลหนองแวงเพื่อสนับสนุนการขับเคลื่อนการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำลำสะพุงจนสามารถทำให้บังเกิดผลเป็นจริงอีกทั้งได้ประสานกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนระดมพลังในรอบด้านศึกษาแนวทางการขับเคลื่อนให้มีการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำลำสะพุงโดยรวบรวมรายชื่อประชาชนและเกษตรกรจำนวน 25,562 คนยื่นข้อเรียกร้องแสดงเจตจำนงในการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำลำสะพุงเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม พุทธศักราช 2561 คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบให้กรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำลำสะพุงอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดชัยภูมิมีแผนดำเนินการโครงการ 6 ปีระหว่างปีงบประมาณ 2562 ถึง 2567 วันที่ 31 ตุลาคม 2561 นายจรัญธาดา กนสูตร องคมนตรี ในฐานะประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระดำริพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และคณะเดินทางมารับฟังบรรยายสรุปวันที่ 3 ธันวาคม 2561 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเดินทางมาเปิดโครงการอ่างเก็บน้ำลำสะพุงอันเนื่องมาจากพระดำริอย่างเป็นทางการในการดำเนินการขับเคลื่อนให้มีการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำลำสะพุงในพื้นที่ตำบลหนองแวงดังกล่าวนี้นายพงศักดิ์ยิ้มเสงี่ยมกำนันตำบลหนองแวงในฐานะผู้นำท้องที่ได้มีส่วนสำคัญในการช่วยเหลือสนับสนุนด้านการประสานงานในพื้นที่การจัดทำประชาคมทำความเข้าใจให้เห็นถึงประโยชน์และสิ่งที่ประชาชนจะได้รับตระหนักถึงจุดเด่นด้านความรักความสามัคคีและการมีส่วนร่วมของประชาชนชาวตำบลหนองแวงจนทำให้สามารถขับเคลื่อนผลักดันให้การก่อสร้างอ่างเก็บน้ำลำสะพุง ที่ประชาชน รอคอยมาเป็นเวลายาวนานประมาณ 30-40 ปี สามารถบรรลุผลสำเร็จเป็นจริงขึ้นมาได้ไม่มีปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำลำสะพุงแต่อย่างใด